สวัสดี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 คุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ STARBUCK TV นะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับ Minecraft Let's Play Island นะครับผมใน part ที่ 5 กันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว part นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำ ฟาร์มต้นไม้ไม่ใช่อัตโนมัตินะฮะเมื่อกี้เราจะพูดว่าอัตโนมัตินะครับช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะฮะกับอัตโนมัตินี่นะครับผมแล้วคง ไม่มีอะไรพอที่เป็นอัตโนมัตินะฮะแต่หลงพูดนะครับผมโอเค เดี๋ยว part นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มต้นไม้กันนะครับซึ่ง เป็นฟาร์มต้นไม้กากๆนะครับผมก็ เป็นฟาร์มต้นไม้แบบไม่ถือว่ากากแล้วกันนะครับก็ถือว่าแบบใช้เป็นผลผลิตได้แล้วกันนะครับผม โอเคอย่ารอช้านะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำแล้วเราจะรีวิว map กันด้วยนะเพราะว่าหลังจากที่ part ที่ 4 เราลงไปเนี่ยผมก็ไปทำอะไรเพิ่มเติมมาเยอะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราเอาหินก่อนนะครับผม มีหินไหม เอาหินมานะครับ ปึ๊บ หินอยู่ไหนเนี่ย แล้วก็หินนะฮะ หินไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมมันอยู่ข้างล่างก็มีนะครับ โอเค เดี๋ยวนะเฮ้ยว่าจะอะไรนะ หินแล้วก็นี่นะ นะฮะอะไรมานั้น โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูหินอยู่ตรงนี้ไหมนะ ตรงนี้อ่ะไม่มีตรงนี้หวังว่าจะมีไม่มีเว้ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาหินอยู่ข้างล่างกันก่อนนะครับผม อยู่ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นอะไรอัปเดตใหม่นะครับผม โอเคครับก็ลงมาถึงข้างล่างกันแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเอาหินกันนะครับหินเรามันไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะฮะ ผมลงมาขุดนะครับผมลงมาขุดแถวๆนี้แหละนะ เมื่อกี้ก็ลงมาก็ไปไฟกับ แม่มดนะครับมันมาบุกรุกพื้นที่เรานะครับกับสเกลิตันหนึ่งตัว นะโอเคเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะได้หินแล้วเราจะขึ้นไปก่อน นะครับมาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้นี้ผมตัดคลิปลงมานะครับมันเดินขึ้นช้านะฮะ อะไรประมาณนั้นขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะแจก map กันใน part ที่ 10นะครับผมก็ ถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับผม นะฮะโอเค โอเคนะครับผมเรารีวิวเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวนะครับ ที่มีที่เยอะนะฮะผมก็มาขอว่ามันกาแล้วกันนะครับ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อะไรดีอยู่นะฮะตรงนี้ก็เป็นฟาร์มเห็ดนะครับ ที่ผมไปได้มาจากการลงเหมืองนะครับผม โอเค แล้วตรงนี้เป็นข้าวนะที่ผมเก็บได้นะครับผมมีอยู่1 2 3 4 5 6ชุด ก็มี6อันแล้วก็มีเมล็ดอยู่แค่นี้นะครับ ผมก็ปลูกไปหมดแล้วนะครับ โอเคเนาะ เราจะไปทำกันเลยนะกันนะครับกับฟาร์มต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเราก็จะมารีวิว map กันนะครับโอเคเนาะเดี๋ยว ก่อนอื่นนะเรามีดินไหมไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินก่อนนะครับ เอาเท่าที่เอาได้นะ1ชุด2ชุดนะครับแล้วก็อีก3อัน โอเค ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ฟาร์มต้นไม้ตรงนี้นะคือผมทำไว้แล้วนะครับมีรางรถไฟต่อไปนะครับ เดี๋ยวหันกลับมานะฮะ แค่นี้ก็อยากขี่นะเพราะว่าเราทำไปแล้วนะฮะเราก็ต้องขี่มัน ดูดีหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟต่อไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ตรงนี้ก็ทำยืดไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ยืดไปอีกสักหน่อยนะครับ เราก็จะทำล้อมเป็นสักเยอะๆสักนิดหนึ่งนะฮะอย่างนี้ก็ได้อะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนนี้ผมล้อมนี่เสร็จนะครับ โอเคครับ ผม ครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จกันแล้วนะฮะกับ ฟาร์มต้นไม้ของเรานะครับ ผมก็ใกล้จะเสร็จเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะฮะ ผมจะทำแค่ฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าดินเรารู้สึกว่าจะไม่พอนะ ครับ รู้สึกว่าอย่างนั้นนะรู้สึกว่ามันจะยังไม่พอนะครับผมเนาะผมจะทำ ด้านเดียวก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าด้านนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะฮะดินนะฮะ45บล็อกนี่นะครับผม คือผมจะทำเป็นสองด้านคือไม้โอ๊กกับไม้เบรชอะไรมาเนี้ยนะครับผม แต่ผมก็กลัวไม่พอนะฮะก็ทำข้างเดียวไปก่อนนะครับผม หวังว่ามันจะพอในข้างเดียว โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะพอหรือเปล่าในด้านเดียวนี่ เรื่องสองอันน่ะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บไม่รู้ไม่น่าพอครับผม5 4 โอ้ไม่เอาไม่พอครับผมไม่พอไม่พอ โอเคเดี๋ยวผมไปขุดเพิ่ม แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวผมทำก็ได้นะครับผมทางฝั่งนี้ก่อน แต่ฝั่งนี้ค่อยมาทำนอกรอบแล้วกันนะครับแล้วเราจะไปอัปเดตแมปกันนะครับหลังจากที่ทำทางนี้เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขุดแป๊บมีดินให้ขุดไหมตอนนี้ ตรงนี้ 7โอเคน่าจะพอครับ โอเค โอเคผมเดินไปเดินไปเดินไปมีรถไฟก็ไม่ได้ขี่มา มึงถ้ามันเป็นแหลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับผม2 3นะฮะ โอ้ยเขาก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับฟาร์ม ต้นไม้ของเราเนี่ยผมก็เอามาปลูกรวมๆกันไว้ก่อนนะฮะ อย่างนี้อย่างนี้ เอาเยอะมานิดนึง นี่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะ ปึ๊บอย่างนี้เลยนะปลูกมันติดๆกันอย่างนี้ได้ ปึ๊บ อย่างนี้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  อย่างนี้นะฮะอย่างนี้อย่างนี้เอาโตแล้ว โอ้โหต้นใหญ่ใช่ไหมครับ อย่างเดี๋ยวผมตัดเองหนึ่งอย่างนี้ อย่าไปเลยนะ อย่างนี้ ตรงนี้ก็ปลูกอย่างนี้ นี่มันมีที่เดินอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ตัวนี้ก็ อย่างนี้ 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 อย่างเดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่างนี้ อย่างนี้เดี๋ยว แรกๆเอาไว้ อย่างนี้อย่างไง ปักไปมา โอ้โห อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันพอดีเลยเนี่ยครับ โอเคนะครับผมฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเป็นที่ผมได้แล้วก็มีต้นไม้เกิดเลย แป๊บเดียวเกิดเลยนะครับผมโอเคต่อไปครับเดี๋ยวผมปิดอะไรก่อนมันรู้สึกแหลกๆไงไม่รู้นะโม render ผมเปิดเยอะไป ผมเปิดปิด Fancy Graphic ด้วยนะครับผม จะได้ดูลื่นๆขึ้นหน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มรีวิวหรืออัปเดต map กันตั้งแต่ตอน ตั้งแต่ในบ้านมานะครับผมโอเคเนาะ ตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะครับ โอเคในบ้านเรานะครับก็ มีอะไรเพิ่มเติมมาไหมนะครับก็ไม่มีนะครับผมก็มี เนี่ยที่ผมเผาไว้นะครับเป็นหินนะครับผม แล้วก็มี Nether ตรงนี้นะครับผมไปเจอปราสาท Nether มาแล้วก็ขุด นะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะไปสำรวจกันนะครับ แล้วก็มีหินที่ผมเผาไว้ตรงนี้นะครับผมโอเคเนาะก็มีแค่นี้นะครับสำหรับในบ้านนะครับโอเคนอกบ้านนอกบ้านก็ ต้นข้าวพวกนี้ผมก็จะปล่อยไปแล้วนะเพราะว่าเรามีฟางข้าวใต้ดินตรงนั้นแล้วนะครับผมก็มี ข้างล่างนี่ก็จะเป็นอ้อยนะครับที่ผมปลูกไว้เราจะไปทำฟาร์มเป็นมาตรฐานกันนะครับซึ่งยังหาพื้นที่ทำยังไม่ได้นะครับผม โอเค นะ ต่อไปก็เป็น พวกแร่ต่างๆนะครับ ที่ อะไรอ่ะ ที่ผมขุดมาได้นะครับ ก็จะมีบล็อก lapis 38บล็อกนะครับ แล้วก็มีเพชร4บล็อกนะครับ ผมก็คือ lapis พวกนี้ก็ขุดจากเหมืองที่ผมพาลงไปเอาหินนั่นแหละ นะครับผมแล้วก็มี saddle นะครับ saddle นี้นะครับ ตกปลาได้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ saddle นี้เอามาจากใน Nether นะครับ คือผมไป เข้าไปสำรวจนิดนึงแล้วมันมีกล่องนะก็เลยทุบออกมา แล้วกล่องนี้ก็มาจาก Nether แหละนะครับ ที่ทุบได้พวกนี้ออกมานะฮะ โอเค ก็มี คอกสัตว์ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็ยังไม่ได้ผสมพันธุ์อะไร มากนะครับผมตอนนั้นก็มีต้นไม้เกิดแล้วนะครับ โอเค ต่อไปครับผมก็เป็นคอกม้านะครับ ที่ตั้งแต่ part ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับผมก็มี2ตัวเหมือนเดิม ต่อไปเป็นที่ตกปลานะครับ ก็ตกได้ของดีมากมายนะครับ ผมก็นั่งตก เยอะพอสมควรนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้มาก็ได้เวล 13นี่มาก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับผม ที่มันจะได้นะครับ ก็มีปลาตัวนี้ยิ่งตกหายากนะครับ แล้วก็เนี่ยพวก saddle นะผมได้2อัน แล้วก็มีสมุด enchant นะครับ flame 1นะฮะติด flame นี่คือเอาไปใส่กับธนูกับ power 4เอาไปใส่กับธนูได้นะครับผม แล้วก็มีดอกบัวนะครับ แล้วก็มีเบ็ดตัวนี้ เบ็ดตัวนี้คือเป็นเบ็ดแรกๆที่ผมทำมานะครับ จนจะหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี้ก็ได้ผมก็ตกได้เบ็ดอันนี้นะครับผม เบ็ด enchant เนี่ยนะครับ ก็ได้มานะครับ แล้วก็มีปลาปลากระเป้า34อันนะครับ ก็ปลากระเป้าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะตกได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันก็เป็นของ rare เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันสามารถปรุงยาเป็น water breathing หรือสามารถปรุงยาหายใจในน้ำได้นั่นเองนะครับ ผมก็มี อะไรพิเศษของมันอยู่นะครับถึงเราจะกินแล้วเราเวียนหัวก็ช่างเถอะนะฮะ เราจะค่อยมาปรุงกันนะครับ ว่าเรายังไม่ได้ไปทำอะไรใต้น้ำอยู่แล้วนะฮะ โอเค นะฮะ ต่อไปนะครับ ก็จะมี ฟาร์มข้าวใต้ดินนะครับ ที่ผมทำนะทำเล่นๆนะครับ มันก็ได้ผลผลิตพอประมาณเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ก็มีฟาร์มเห็ดด้วยนะครับผมฟาร์มเห็ดอะไรก็ ว่ากันไปนะครับเกิดแล้วเราก็ทุบอย่างนี้นะครับ ทุบ สิ่งนี้ไปนะครับแล้วก็มาเก็บไว้ในกล่องอันนี้ นะครับให้มันได้อันนี้ นะ โอเค แถวบ้านเราก็จะมีแค่นี้นะครับสำหรับแบบอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆบ้านเราสักนิดนึงนะครับผม เราจะ เดินไปแม่ครับเรามีรางรถไฟต่อไปจนถึงอีกเกาะหนึ่งที่ผมไปเอา sugar cane มาปลูกนะครับ ก็เป็นเกาะที่สวยงามนะฮะ สวยงามจริงนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปนะครับเพราะว่าผมต่อรางรถไฟไป ใช้งบเหล็กนี่เยอะมากนะครับผมก็ เหล็กนี่หมดคลังเลยนะจนผมได้ลงไปขุดใหม่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ทุนคืนหรือเปล่าเพราะว่าผมเอาเหล็กไปข้างล่างก็มีนะครับยังไม่ได้เอาขึ้นมาเผานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเกาะที่ผมล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีมีลา มีแกะนะครับ แล้วก็มีลานะครับ ลาไหนเอ่ย มีม้าไม่ใช่ มันไม่เชิงว่าเป็นม้านะ เพราะว่ามัน ไม่สามารถใส่เกราะให้มันได้นะครับ ใส่ได้แต่อานนะครับ ก็ไม่เชิงเป็นม้า น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง ล่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ล่อไม่รู้อะนะครับ แล้วก็มีลา ลาอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ ลา ผมเอาลาไว้แถวนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมเอาลาไว้นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่มีทางอะที่ลามันจะเข้าไปใน Nether ได้นะฮะ ผมใส่กล่องให้มันด้วยนะ แต่หายไปอะ เอาแล้ว สงสัยลาหายครับ มัน respawn หายไป หายแน่ๆเลย จริงด้วยครับ หาย โอเค หาย หาย ก็ ช่างมันนะครับ หายก็ช่างมันไปนะครับ เพราะว่า เรามีม้าอยู่ในเกาะเราตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่ respawn หายไปเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าภาคนี้มันยังมี bug อยู่นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอีกเกาะหนึ่งนะครับ ผม ตอนนี้เรามีเกาะทั้งหมด4เกาะนะครับ เกาะที่3เราจะไปดู มีที่จอดเรือ2อันนะครับ ผม แล้วก็มีรถรางตรงนี้นะครับ ใช้งบประมาณก็เยอะพอสมควรนะครับ เราทำรางรถไฟเนี่ยนะครับ โอเค เราไปกันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือถามว่าคืออะไรนะครับ มันจะเป็น ที่ลงไปเหมืองนั่นเองนะครับผม มีเหมืองนะฮะ ในนี้นะครับ เป็นเหมืองโดยเฉพาะที่ผมลงไปขุดเพชร แล้วก็ได้มานะครับ 4เม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ลงไปแล้วกัน มันเสียเวลานะครับ ในกล่องนี้ก็มีของอยู่นะครับผม มีวัว1ตัวนะครับ เฝ้าเกาะนะครับผม เกาะตรงนี้ตรงไปก็จะเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับ เป็นเกาะที่4ที่ผมจะไม่ทำรางรถไฟมานะครับ แต่ก็เป็นเกาะ ธรรมดาธรรมดานะฮะ ที่ไม่มีอะไรนะผมวิ่งไปแล้วกัน เนี่ยนะฮะ ผมก็ได้ไปขุดไม้มาแล้วก็ sapling มานะครับ มีแกะอยู่1ตัวนะครับ แล้วก็ไก่อีกตัวหนึ่งนะครับ2ตัว ไอ้แกะ2ตัวนี่ว่าเกิดนะฮะ โอเค แกะ2ตัวนะครับ ไก่อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ไปขุดมาแหละนะครับ ขุดไม้อยู่แถวนี้ มานะฮะ มี sapling ตรงนี้ก็เก็บไปนะครับ โอเค เราขุดหินขุดดินจากตรงนี้ไปก็ได้นะครับ แต่ผมจะมาขุดเองแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาหลังจากเดินกลับบ้านเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดสำหรับ map นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ map นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจกครั้งละ10 map นะ เอ้ย ครั้งละ10 part นะครับ ตัวนี้ part ที่5กันแล้วนะครับ ก็ part ที่10ก็เตรียมดาวน์โหลด map ได้เลยนะครับ แล้วก็ part ที่20ก็เตรียมดาวน์โหลด map ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยว Let's Play Island เนี่ยผมจะทำสัก50 part นะครับ ตามที่ผมคิดไว้ นะครับ50 part ก็น่าจะเพียงพอนะครับ แล้วก็ 50 part เนี่ยผมก็หวังว่านะครับ subscribe ผมก็น่าจะประมาณ ผมก็หวังว่าแบบตามที่ผมก็คาดเป้าไว้นะครับ subscribe ก็น่าจะประมาณ1,000กว่าถึง 2,000 นะครับ ก็ ถ้าโหลดแบบนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับ แต่ยังไม่แจก part นี้ครับ แจก part ที่ 10 นะครับ แต่ <coughs> ถ้า subscribe เราขึ้นแบบอย่างเช่น 300 อย่างเงี้ยนะครับ 400 เราอาจจะแจกก่อนกำหนดก็ได้นะครับ อาจจะแจก part ที่ 17 18 ก็ได้นะครับ ถ้ามันขึ้น 3 4 400 นะครับ อะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ก็แจกไป แล้วก็แจกอีกครั้งก็ part ที่เรา วางเป้าไว้ก็คือ part ที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับผม ครับเรากลับบ้านกันนะครับผมก็ใช้ก็ประมาณ นิดเดียวนะครับผม เอ้ยนิดเดียวอะไรเยอะนะฮะพูดผิด ใช้ประมาณเยอะพอสมควรนะสำหรับการสร้างเนี่ยผมก็ตั้งใจเล่นให้สุดความสามารถนะครับสำหรับ Let's Play Island นี้นะครับผมก็ไม่ได้โกงแต่อย่างใดนะฮะ มีในทง Nether นะครับผมเข้าไป อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าไปใน part หน้าแล้วกันนะครับ ที่ผมทำข้ออย่างนี้คือมันมีสัตว์อะไรนะฮะ แกะเอ้ยหมู20กว่าตัวนะฮะเข้าไปใน Nether แรกๆผมไม่ได้ทำข้ออย่างนี้หรอกนะฮะ คราวนี้มันเกิดมัน spawn ตรงนี้นะครับพวกหมูมัน20กว่าตัวนะครับผม มันเข้าไปในอยู่ใน Nether หมดเลยนะครับ แล้วมันก็โดนลาวาตายแล้วผมก็ได้เนื้อมานะพวกเนื้อกงเนื้อแกะเนื้อไก่มีขนด้วยนะยังไม่เก็บเลย นะครับ แล้วก็มียาเนี่ยนะฮะ Instant Heart นะครับ เราสามารถ เอาไปทำเป็นยาปลาได้นะฮะแต่ยังไม่มี ที่ปรุงยาเราค่อยไปนั่นกันนะครับ ไปตะลุย Nether เราก็หวังว่าเราจะได้อะไรกลับคืนมานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part ที่ 6 ครับ ไปตะลุย Nether กันเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้